บ่เป็นหยัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับหนองกอยพัฒนาราษีไศลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาปลูกทุเรียนหมอนทองนะครับ ได้ต้นพันธุ์มาจาก อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้ต้นพันธุ์มา2ต้นนะครับ ซื้อมาต้นละ150 บาทนะครับ ก็ ราคา ไม่แพงนะครับ ต้นกลางๆขนาด 30 เซนติเมตรนะครับ1ฟุตนะครับ ก็ลองมาปลูกนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนินดินที่เราได้ยกโคกไว้นะครับ ก็เป็นดินเดิมนะครับที่ขุดจากบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ในไร่นานะครับ ก่อนจะปลูกก็ยกโคกขึ้นนิดนึงแล้วก็ผสมแกลบนะครับ ดินเดิมกับแกลบครึ่งๆนะครับ หลังจากนั้นก็ตัด นะครับ รากต้นทุเรียนเนาะตัดจากถุงเลยเนาะเอาวางกับพื้นแล้วก็ใช้มีดคมๆนะครับ หั่นตัดลงไปเลยนะครับ ท่านใดจะแกะออกแล้วก็ เอามือแงะดินออกก็ไม่เป็นไรนะครับ บางท่านสะดวกเอามีดตัดเลยก็ได้นะครับตามที่ท่านเห็นสมควรนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ เราก็จำเป็นต้องตัดรากขดนะครับ ถ้าเราก็ต้องเช็คดูว่าเผื่อบางทีเขาเอาต้น จากถุงชามเล็กที่รากขดงอแล้วมาใส่ถุงใหญ่นะครับ แต่ว่า รากขดงอเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ตัดออกนะครับ ที่เราสั่งซื้อมาแล้วก็จำเป็นต้อง ออกดูนะครับ เปิดออกดูถ้ายังมีรากขดอยู่ก็ตัดออกนะครับ ถ้าไม่ตัดรากขดออกต้น ก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการเราได้ ศึกษานะครับมาจากช่องทาง YouTube หรือว่า ศึกษาสอบถามผู้รู้มานะครับ เจอรากขดแล้วก็ตัดออกนะครับ บางคนก็จะแกะถุง บางคนก็จะตัดคาถุงดำนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ตัดเสร็จแล้วเราก็ ฉีกออกนะครับ ใช้กรรไกรตัดหรือมือฉีกก็ได้ครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนที่เรานำมาปลูกก็อายุประมาณ 7 เดือนนะครับ เอามาเลี้ยง ได้อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 8 เดือนนะครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่เราต้องยกโคกขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเยอะพอสมควรนะครับ ในบริเวณนี้ เพราะว่าอยู่ติดกับทุ่งนาที่เรา ขุดดินมาทำเนินดินทำ กองดินบริเวณนี้ นะครับ ก็เลยจะเป็นต้องยกโคกขึ้นอีกประมาณ 50 เซนนะครับ กว้างประมาณ1เมตร50 อย่างที่เรารู้กันทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ก็ไม่ต้องการ น้ำขัง ชื้นแฉะนะครับ เราต้องการความชื้นพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ถ้าแล้งก็ตาย ถ้าน้ำท่วมก็ตายเหมือนกันนะครับเป็นพืชที่ค่อนข้างจะดูแลยากนิดนึง สังเกตรากทุเรียนที่เราตัดออกแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ รากฝอยข้างๆเราก็ไม่ต้องไปตัดนะครับตัดแต่รากแก้วที่ขดงอนะครับที่แข็งๆนะครับที่ขดงออยู่ใต้ถุง ตัดเสร็จแล้วเราก็นำไปวางใน โคกนะครับที่เรา ขุดดินมากองมาสุมไว้ผสมกับแกลบนะครับครึ่งๆนะครับไม่มีรองก้นหลุมนะครับไม่มี ขี้วัวไม่มี อย่างอื่นนะครับถ้าเราจะใส่ก็ใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าหินฟอสเฟตได้นะครับแต่ว่าพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ช่างอย่าเพิ่งใส่นะครับเพราะว่า เขาจะเกิดแก๊สเกิดความร้อนนะครับจะมีผลต่อระบบรากนะครับให้ทุเรียนตายได้นะครับ ปลูกไปได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับค่อยๆเริ่มใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรได้ก็ใส่ ทีละนิดนะครับ1กำมือใส่ รอบไปรอบๆต้นอย่าใส่ตรงโคนนะครับก็ใส่ห่างๆออกมานิดนึงนะครับก็รดน้ำปกติเช้าเย็นนะครับถ้าพื้นที่ใดแห้งแล้งก็ รดทุกวันนะครับถ้าพื้นที่ใดชุ่มชื้นนะครับก็วันเว้นวันได้ช่วงแรกๆก็ต้องดูแลประคบประหงมกันนิดนึงนะครับ ลักษณะเราจะเห็นว่า โคนของต้นทุเรียนของดินเดิมจะโผล่ขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการอากาศในการหายใจนะครับเราจะ ขุดฝังดินจนมิดดินเดิมของเขานะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ก็จะเห็นหันหน้าใบไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ให้เขารับแสงแดดนะครับช่วงเช้า เขาต้องการแสงช่วงเช้าสำหรับทุเรียนนะครับด้านทิศตะวันออกด้านนี้นะครับ ช่วงเย็นอากาศร้อนเราก็กางสแลนให้เขาครับไม่ให้โดนแดดนะครับตรงนี้เราปลูกช่วงเย็นนะครับ เขาก็จะไม่โดนแดด มากเกินไป ช่วงบ่ายทุเรียนจะนอนนะครับใบก็จะเหมือนใบเหี่ยวๆนะครับ เขาจะสังเคราะห์แสงก็จะทำงานช่วงเช้าทุเรียนนะครับปรุงอากาศนะครับหลังใบจะหันไปหา แดดหันไปทางทิศตะวันออกนะครับที่เราเห็นตามภาพ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่ก็เริ่มทยอยเก็บนะครับเกือบหมดนะครับช่วงปลายเดือนพฤศจิกาธันวา หลังจากนั้นก็เริ่ม มาปลูกต้นทุเรียนกันนะครับที่เราไม่ปลูกช่วงหน้าฝนเพราะว่า ฝนตกเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไม่ยกโคกก็น้ำท่วมขังต้นทุเรียนเราก็จะตายได้ หลังจากแต่งหน้าดินเสร็จก็เอาไม้มาปักนะครับ ไม้ไผ่แถวๆบ้านนะครับแถวๆสวนของเราก็หามาง่ายๆนะครับแล้วก็ผูกเชือกนะครับ ป้องกัน ต้นโยกป้องกันต้นคอนได้เมื่อโดนลม ก็ปลูกง่ายๆนะครับยึดกับหลัก ให้อยู่พออยู่ ก็ปรับเนินดินให้ขอบสูงขึ้นมานิดนึงเวลาลดน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลออกข้างนอกนะครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งน้ำจะระเหยค่อนข้างเร็วนะครับจึงจะเป็นต้องทำขอบนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมขังนะครับเพราะว่าหมดหน้าฝนแล้วเราปลูกช่วง ปลายฤดูฝนนะครับเข้าฤดูหนาวแล้ว ทำขอบเห็นนะลักษณะเราจะเห็นขอบข้างๆ เวลาลดน้ำแล้วน้ำจะไม่ไหลออกนะครับ ก็นำดินที่ผสมมาโรยใส่ข้างๆได้อีกนะครับผสมแกลบ 50% เนาะ ดินเดิม 50 แล้วก็แกลบ 50% นะครับไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะครับก็จะเป็นเทคนิคของผมนะครับก็ท่านใดที่มีเทคนิคนะครับเป็นของตัวเองก็ ลองแนะนำนะครับว่าวิธีไหนมันจะปลูกแล้วได้ผลดีที่สุดนะครับลูกก็มาเล่นด้วยนะครับระหว่างถ่ายคลิป มาช่วยกัน ช่วงวันหยุดนะครับก็สนุกไปอีกแบบเขาก็ได้เรียนรู้การปลูก ต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นก็ นำฟางนะครับในบริเวณที่เราเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จใหม่ๆก็นำฟางที่มีนะครับ หาวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาคลุมนะครับคลุมรอบบริเวณนะครับ
คำสั่ง
ป้องกันการระเหยของน้ำ คลุมหน้าดินไว้นะครับ ท่านใดมีหินฟอสเฟตมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็สามารถนะครับมาผสมน้ำลดได้หรือว่าจะลอง ตรงก้นหลุมได้นะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่ว่าให้งดเว้นมูลสัตว์ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่มูลสัตว์เป็นอันขาดเพราะจะทำให้เกิดแก๊สเกิดความร้อน ต้นทุเรียนก็จะตายได้นะครับรากเขาค่อนข้างจะ บอบบางนิดนึง เขาต้องการอากาศหายใจก็เปิดนะครับตรงโคน ให้เขาได้มีช่อง หายใจนะครับฟางแล้วก็นำมาคลุมรอบๆนะครับต้นกล้วยก็เพิ่งตัดนะครับ ตัดเครือไปกินนะครับ ลำต้นที่เหลืออยู่ก็สามารถนำมาทับได้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้มีไก่ เพื่อนบ้านเยอะนะครับถ้าเราไม่มาคลุมมา วางทับไว้เดี๋ยวไก่ก็มาเขี่ยกระจัดกระจายนะครับก็นำ วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่จำเป็นต้องไปหามาจากที่อื่น ทำง่ายๆง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่ม ทั่วบริเวณนะครับก็รดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นปลูกอันปลูกครั้งแรกนะครับดิน ค่อนข้างจะแห้ง
เห็นอยู่บ่
ก็รดประมาณ 4-5 ถังได้นะครับ ถ้ามีสายยางก็เอามาฉีดได้นะครับถ้ามีสปริงเกอร์นะครับท่านใดมีระบบสปริงเกอร์ก็มาต่อกับระบบประปานะครับบริเวณนี้จะใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับเราได้โครงการมาจาก กระทรวงพลังงานและกรมน.จังหวัดสนับสนุนนะครับก็เป็นโครงการดีๆที่มาสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับระบบน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวแต่แดดค่อนข้างแรงอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็จำเป็นต้อง ที่บังแดดทำให้เขาด้วยนะครับ มีสแลนมี กิ่งใบไม้มาทำที่บังแดดบังลมให้เขาด้วย ก็จะช่วยลดการคายน้ำแล้วก็จะทำให้ทุเรียนไม่โดนแดดมากเกินไปนะครับ ปลูกช่วงแรกก็ต้องประคบประหงมนิดนึง นะครับ พี่น้องก็พาลูกๆมาปลูกในช่วงเย็นๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ วิธีปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ในการปลูกทุเรียนหมอนทองในพื้นที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนและแห้งแล้งนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าปลูกครั้งแรกต้นแรกในสวนของเราจะรอดไหมนะครับ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ได้ดูเรื่อยๆนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ เขาบอกว่ามันยากนะครับ ค่อนข้างจะปราบเซียนนิดนึง ใครปลูกได้สักต้นหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็ลองมาดูกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ